อ่าครับ อันนี้ก็เช็คครับผมเช็คเช็ครถ <laughs> ส่งลูกค้าครับ ครบุรีโคราชบ้านเองครับผมอ่าก็มา ตรงนี้ก็เจอกันง่ายๆครับลูกค้าง่ายมาเราง่ายไปครับผมอ่ะอันนี้ก็จะถอดล้างทำความสะอาดหัวฉีดให้โดยช่างเป้า กับช่างอามครับผมนี่ทีมงานขนส่งเรา เราไม่ได้ขนส่งรถอย่างเดียวครับ เป็นช่างแก้ปัญหาเฉพาะหน้าด้วยแก้ไม่หายก็ลากกลับอู่ <laughs> อ่าตัวนี้ก็ได้ตัวรถ โรตารี่นะครับอ่าหลังคาลูกค้าก็ให้ติดตั้งเพิ่มนะครับก็เลย ของเราช่วงนี้หมดยังไม่มีครับก็เลยไปบริการเสี่ยใหญ่นะครับผมอ่าลูกพี่เรา
สั่งมาจากญี่ปุ่น
โอ้สั่งมาจากญี่ปุ่นครับผม ใช่ไหมเฮ้ยมึงไม่ใช่มึงนะวะที่เอาบินไปเอา <laughs> ก็ <laughs> บินไปเอาญี่ปุ่นหลังคาหลังเดียวเนี่ย อ๋อ <laughs> มีโลโก้ด้วยอ่านว่าไงทีเนี่ย นี่ครับ ก็ถอดล้างเช็คหัวฉีดให้นะครับลูกค้าง่ายมาเราก็ง่ายไปครับ ของเราไม่ยากครับ ก็ล้างแล้วหล่อเลยครับสีเนื้อตัว ลูกค้าครบุรีนะครับอ่าล้างอาฉีดให้แล้วหล่อเลยครับ เนี่ย ก็จัดส่งโดยทีมงานเรานะครับอ่านขนส่งนะครับผม ก็วันนี้ลูกค้าก็โทรมาเยอะอยู่นะครับ ก็ยังมีนะครับยังเหลือนะครับ สิวหนึ่งสามเจ็ดรอๆเลยครับผม อ่าตัวนี้อยู่ที่แปดหมื่นเก้าพันบาทนะครับสวยๆโรตารี่เมตรสิบนะครับตัวนี้เข้าลองไว้ได้เลยครับ อ่าคันนี้ก็จะเป็น บี พันหกนะครับ นะ บี พันหกเจ็ดหมื่นห้าแถมแขนลากให้ด้วยหนึ่งชุดครับ อ่าเอาทุกคันนี่สามคันนี่แถมแขนลากให้มือเลยนะครับ นี่ครับราคา แปดหมื่นเก้า แขนลากหนึ่งชุดเจ็ดหมื่นห้าแขนลากหนึ่งชุดเพื่อไปใส่อุปกรณ์บ้านเรา ตัวนี้ห้าหมื่นเก้าแต่เพิ่มแขนลากมาอีกสี่พันบาทนะครับอ่าตัวนี้ ตัวนี้ก็จะเป็น บี หกพันนะครับผมตัวนี้ ห้าหมื่นเก้าพันบาทนะครับ นี่ครับ มาคุยราคากันอีกทีตัวนี้ยังไม่รวมแขนลากนะครับมีตัวนี้ตัวเดียว เอ่อจะ เอาตัวไหนโทรมาครับสอบถามได้ครับดูรถเรา มีทั้งอีสกิมีทั้งฟอร์ดใหญ่นะครับผม สนใจก็ติดต่อมา พอแล้วมันหายแล้ว นี่ครับของเราเช็คจริงทำจริงนะอ่าตอนนี้กำลังไล่ทำฟอร์ดอยู่นะครับ นี่ หางยกไม่ขึ้นนะครับอ่าอันนี้ก็ ซ่อมให้ลูกค้านะครับลูกค้ามาขอซ่อมให้แน่ว่างั้น ซ่อมไปจักกี่ใช้ได้ไม่ได้ยังไม่รู้เลยแก <laughs> ช่างเป้ามันไหลยน <laughs> อ่าท่านใดสนใจก็ฝากด้วยนะครับติดต่อมานะครับศูนย์ แปด สอง แปด เจ็ด สี่ เจ็ด สอง ห้า ศูนย์ช่างรวงอำเภอสีคิ้วนะครับ อยู่โคราชเด้อครับ สวัสดีครับนะ สามแสนห้า <laughs> เอาเอาของรถเราลากหนอถ้าบอกถูกเขาก็จะเอาท่านเราอ่ะ เออ อ่ะครับผมสวัสดีครับ